มาดูวิธีทำความสะอาดสร้อยและกรอบพระของร้านชินตากัน ถ้าเป็นสร้อยสแตนเลสหรือสร้อยเงินเวลาใช้งานไป จะมีคราบเหงื่อติดบริเวณสร้อยเป็นสร้อยเงินหากไม่ได้ใช้งานแต่ทิ้งไว้
ยิ่ง
อยู่ในสภาพอากาศปกติก็ดำได้วิธีการทำความสะอาดง่าย
วิ
ๆ คือ ใช้น้ำยาทำความสะอาดแว่นตาของทางร้าน ฉีดฟุ้งๆบางๆ ลงบนสร้อยแล้วเช็ด น้ำยาตัวนี้นอกจากจะใช้เช็ดแว่นได้ดีแล้วสามารถนำมาใช้เช็ดสร้อยได้ด้วย
แล้ว
เพราะมีความอ่อนโยน ไม่ผสมแอลกอฮอล์ ไม่ทำลายผิวของสร้อย สามารถขจัดคราบมันบนสร้อยที่เกิดจากเหงื่อหลังการใช้งานได้เป็นอย่างดี ใช้ทำความสะอาดกรอบพระได้ด้วยนะ
วิธีการเดียวกันเลย
ฉีดฟุ้งๆเพียงบางๆ แล้วคราบมันบนกรอบก็จะหายไปหลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
เช็ด หลัง
เราจะมาทำให้สร้อยและกรอบพระเหมือนใหม่น่าใช้งานกันโดยการเช็ดตามด้วยผ้าเช็ดเงินและกรอบพระ
โดย จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ
แกะออกมาแล้วสามารถเช็ดให้ทั่วได้เลย
เช็ดแล้วจะสังเกตว่า
มีคราบดำๆติดมาบนผ้าสร้อยดูใหม่ขึ้น
ผ้าใช้แล้วสามารถเก็บไว้เช็ดได้อีก
เช็ดได้บ่อยตามต้องการได้จนสีดำเต็มผืน
ใช้ แล้วค่อยเปลี่ยนผืนใหม่
ไม่สามารถซักได้
ผ้าใช้เช็ดได้ทั้งกรอบและตัวสร้อย
วัสดุเงินแท้ทองแท้สแตนเลสแท้ใช้ได้หมด
แต่ถ้าเป็นงานชุบสี
ไม่แนะนำให้ใช้ มาทวนกันอีกทีการน้ำยาทำความสะอาดคราบมันบนสร้อยใช้ตัวนี้ค่ะ
ต้อง
หากต้องการใช้ผ้าเช็ดสร้อยที่ดูหมองคล้ำให้แวววาวขึ้น เลือกเป็นตัวนี้นะคะ หรือถ้าใช้คู่กันก็จะได้สร้อยแจ่มๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามร้านชินตาจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ
ชินตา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 
เลือกงานคุณภาพ
เลือกร้านชินตา
เลือกงานคุณภาพ
เลือกร้านชินตา